ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดฮวงข้าว ลมเหนือพัดมาเบาๆ แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ 2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอฝักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับสะใภ้ไทญ้อนะจ๊ะ มื้อนี้เฮากะอยู่สวนมันเผาอีกคือเก่านะจ๊ะ กะสิพามาเบิงพัฒนาการของต้นมันเผาของเรานะคะ วันนี้จะพามาพบกับเจ้าของสวนที่แท้จริง ที่แท้จริงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเพิ่นกำลังทำอะไรอยู่ ไปดูเลยจ้า ตอนนี้ก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆ เพราะว่าปลูกประมาณวันที่ 20 พฤศจิกาเนาะ ธันวาก็ได้เดือนกว่านะจ๊ะ เราจะเก็บผลผลิตประมาณเดือนเมษา ก็จะ ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษาเนาะ คือสิโดนแท้ ประมาณ 4 เดือนพู้นแหละ 4 เดือนกว่า 4 เดือนเกือบ 5 เดือน จะพาไปหาบรรพบุรุษของมันเผาของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย วันนี้จะมาสัมภาษณ์นะคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ <laughs> ยายเมื่อยบ่ เอาหยังก็ ชึบชึบ ผู้ใด อยู่บ้านค่ะ
เอาบ่ได้มาปลูกเอาไม่ใช่เหรอ
บ่ได้มามื้อนี้ค่ะ บ่มีคนอยู่เฮือน หันหน้ามาหน่อยค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ
ไม่
เอา <laughs> เมื่อย บ่มีอารมณ์บ่ เพิ่นมาเอาหญ้าเนาะจ้ะ พู้นนะ เบิ่งแล้วเอาหญ้าผู้เดียวตั้งแต่อันสองไฮ่อยู่พู้น จนมาฮอดไฮ่ใหญ่จนสิแล้วแล้วนี่จ้ะ หญ้าไม่มีโอกาสได้ปลงนะคะ ถ้าคุณยายได้มา คลองนี่บ่ทันได้เอาบ่ยาย นี่เด้อจ้ะ หญ้าก็สิขึ้นนำคลอง นำอัน เทิงนำคู เทิงนำคลอง รับรองว่าสู้ยายไม่ได้ เพราะว่ายายจัดการเรียบ ยาย ปลูกมันเผามาจักปีแล้ว
หลายปีแล้ว
จักปี หลายปีฮะ
4-5 ปี
4-5 ปี เป็นจั่งใดผลผลิตแต่ละปี
ปีกายนี่บ่ได้จักบาท น้ำท่วม
<laughs> ปีกายนี่ฝนมาฮำน้ำท่วมนะคะ ปีนี้หวังว่า <laughs> สิได้กำไรมหาศาล <laughs> ถ้าน้ำบ่ท่วมอีก กำลังงามค่ะ อันนี้ได้เดือนกว่า ต้นกำลังงามเลย นี่แหละจ้ะ นี่แหละคือต้นมันเผา หรือว่ามันแกวภาษาไทยนะจ๊ะ อันนี้คือเจ้าของสวนที่แท้จริง <laughs> ตะเว็นกำลังสิตกดิน 5 โมงกว่า ลมมาเริ่มหนาวอีกแล้ว เพิ่งเซาหนาวไปได้มื้อสองมื้อ กลับมารอบนี้ก็สิหนาวกว่าเก่าอีก ลดลงอีกประมาณ 5-7 องศาว่าซั่น สิหนาวแท้ งามคักพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็ได้ คอมเมนต์มาเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ใครกดติดตามกดแชร์ให้นะคะ จะลดให้ จะให้มากินฟรีที่สวนเลยนะจ๊ะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ สิตั้งชื่อว่าหยังดี ตั้งชื่อว่าหยังยาย สวนมันเผานี่ เอา ไร่มันเผายายสอรอบ่ คักได้หาเนาะยายเนาะ ให้คนเขามาเบิ่งเนาะ สาวเบเพิ่นไปซื้อถ่านกับตาตาเพิ่น กับป้าเพิ่น อยู่บ้านนาอ่าง ก็เลยได้โอกาสมา
ผักของได้เท่านี้แหละ
ใส่ยาย ผักขี้ขมบ่
ผักขี้ขมก็ผักขี้ขม มันยังจัก
ผักขี้ขม ปกติมันก็สิเกิดหลายอยู่เด้ แต่ว่าปีนี้ค่ะ โอ้โอ้ ขออภัยในความตกลุก ปีนี้มันยังอ่อนอยู่ มันยังบ่ทันได้หลายปานใด นี่
สองข้อ
ผักขี้ขม ผักขี้ส้ม เอาไปแกงใส่ปลาข่ออร่อยมากๆ เด้นี่ แกงใส่ปลานิลก็ได้นี่ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เมือบ่
หาเนี้ยอยู่สูง
ไปบัดนี้พี่น้อง ได้เวลากลับบ้าน พามาดูแค่นี้แหละ 2 อาทิตย์ก็บ่ได้ออกมาเทื่อนึง สะออนไหมคะ ใครสะออนก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ นี่นี่นี่เนี่ย อันนี้ นี่แหละ เหลืออยู่ข้องเดียวแม่นบ่ยาย เหลืออยู่สองสามแถว สองสามข้อง ปีนี้คือจั่งว่าบ่ค่อยหลายปานใดแม่นบ่ปีนี้ เพราะว่ามันบ่มีโอกาสได้ขึ้น ชวบชวบ อันนี้อันที่เสียถางหญ้าไปแล้วเนาะ ตากใส่แดดไว้บัดนี้ มันก็ตาย มันก็ปลูกมาใหม่ ป๊าด คือย่างเที่ยงแท้สาได้ออกมานาค่ะ อยู่เฮือนผัดย่างกงโกกงโก้ยอยู่ แสดงว่าท่งนานี่เป็นยาวิเศษ แม่นบ่ยาย <laughs> ว่าซั่น ต้นพุ่มนี่ นี่ใหญ่แล้ว โอ้ย ตื่นเต้น อยากถึงเวลาลกไวๆ สิลกให้เบิ่งคักๆ ไป มา จะไปแวะเบิ่งอันผักอยู่บ้านสวน โอเคนะคะ มาส่ำนี่แหละ เราก็จะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านพร้อมกับผักขี้ขมยุ่มหนึ่ง อ้อเนาะ เพราะว่ามันบ่มี ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายให้ดูใหม่ สวัสดีค่ะ ยายสวัสดีหน่อยค่ะ ยายจ๋า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
กดไลค์ให้หน่อยนะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ พูดได้ไหม โอ้ย โอ้ย สร้างปิด
ค่ะ
ค่ะ ขมาก บ๊ายบายค่ะ ว่าสิเมือเลยพี่น้อง ว่าสิเมือ แต่กระถางมานำทาง เพื่อสิฮอดอันแจบัดนี้ เอาเข้าไป พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ชวนเมือได้นี่ เบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งลาวย่าง พุ้นน่ะ อยู่เฮือนนี่ใส่ไม้เท้า ได้ตูดไปมานานี่ย่างปอเลย ได้ ย่าเฒ่าหนู สุดยอดเลย ฟ้าวขวนลาว อย่าบอกลาวเด้อ น่ะ ความสุขของผู้เฒ่าก็จั่งซี้แหละเนาะค่ะ ได้มาไฮ่มานา เมื่อยปานใดก็บ่ว่าเมื่อย พุ้นน่ะ เอา ไหวบ่ ระวังแอวลั่นปัดเด้อ โอเค ไปแล้วค่ะ